อ่ะก็เจริญศีลเจริญพร อ่ะก็ พบปะพ้อกันยามมื้อเช้า ก็คือยามจังหันนี่แหละ การตั้งใจมาเฮ็ด เรื่องความเว้าสัมโมทยะนี่แปลบ้านเฮาก็ว่าย่องกินข้าวนั่นน่ะเว้าภาษาให้มันรู้เรื่อง หลักภาษาสื่อสารนี่มันก็ สำคัญหลายนั่นน่ะมันเรื่องสมมุตินั่นล่ะ มันเรื่องสมมุติเพราะว่าคนคันมันติดสมมุติแล้วมันก็ ลำบากนั่นนะลำบากทุกข์ก็มีสุขก็มี ให้ ให้ผลบ่คือกันแต่ราคาส่ำกัน เรื่องสื่อสารนี่มันมีชีวิตเด้ สมมุตินี่ สมมุติสัจจะเป็นเรื่องจริงในเรื่องสมมุติเด้ คือสื่อเฮานี่บ่ได้แบกมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าหยัง ที่ว่าเพิ่นยึดเป็น ตัวตนนี่เป็นอุปทาน อุปะก็เข้าไปน่ะนะทานะนี่แปลว่าไปถือเอานั่นแหละ ทานะ มันบวกกันนั่นแหละท่านก็คือแปลว่าให้นะทานะแต่ว่าเฮาว่าไปถือถือเพื่อเอาไปให้ แต่ว่าเฮาไปถือเอาซะจังซี่นะ คันเฮาถือเขามาหาเฮาแม่นบ่ล่ะ มันได้แปลรูปศัพท์เป็นจั่งซั้นบัดนี้เฮาไปยึดก็ยึดคือยิ่งยึดนี่แหละ ยึดในเรื่องของรูปขันธ์นี่แหละขันธ์มันเป็นกองเป็นหมู่เป็นเหล่าจังซี่นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ เฮาเรียนมาซุมื้อนี่ มันก็เป็นแค่สัญญานั่นน่ะ ซุมใดไปจบสูงๆจังซี่พวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หรือว่าพระจบปริญญาธรรมเก้าประโยคจังซี่ มันก็เป็นสัญญาซื่อๆเด้บ่ทันได้เป็นปัญญาเด้ อันนี้เอามาใช้ได้บ่ก็ใช้ได้เพียงที่ใช้บ่ได้ ใช้ก็ใช้เพื่อหยังล่ะเพื่อเกียรติของโจรแหน่บางทีก็เพื่อ เอามาใช้ในโลกธรรมในการเรื่องเลี้ยงเจ้าของกินซื่อๆดอกเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีพเพื่อสิได้หยังมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทา มีสรรเสริญ มีสุขมีทุกข์กับแปดอย่างนี่ล่ะ มันก็วนอยู่นี่ล่ะแปดอย่างนี่มันเป็นเครื่องวนเด้ ผู้ใดเกิดมาต้องพ้อหมดเด้เพิ่นเอิ้นว่าโลกธรรมแปดอย่าง เป็นของคู่กันคือผู้ชายคู่กับแม่หญิงกลางวันคู่กับกลางคืนนั่นนะหาคู่เพิ่นพ้อ นั่นล่ะหลักสมมุติคันเฮาไปติดสมมุติบาดนี้ ยามดีใจมันก็ดีจนหลงเจ้าของนั่นล่ะ ยามเสียใจแบบหมู่มาให้บาดนี้มันคือมาวัดจังซี่ล่ะคันหมู่ว่าบ่ดีก็เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ ที่มั่นใจเจ้าของบ่นั่นนะแล้วหมู่ว่าจังซั่น
บ่มีผู้ว่าบ่ดี
แม่นนั่นล่ะความสมมุตินี่เฮาต้องเบิ่งนี่มันมีชีวิตคือกันนี่มันเป็นเรื่องสมมุติที่ว่ามันเป็นความจริงอยู่เด้ เฮาต้องเรียนให้มันเข้าใจเด้
มีโอกาส
เฮาต้องวางมันเป็นเขาว่าก็ว่าติ แม่นบ่เขาว่าน่ะมันเป็นความจริงหรือมันเป็นอิหยังหรือว่าเพิ่นว่าน่ะเฮาต้องมองมุมใหม่น่ะนะเพิ่นแนะนำเฮาบ่จังซั่นนะส่วนใหญ่มันเป็นคำแนะนำนี่ที่หมู่บอกชี้บอกกันเป็นการเตือนเด้
เดี๋ยวทุกวัน
แต่ส่วนใหญ่มันอัตตาตัวตนมันขึ้นก่อน แม่นบ่ อัตตาตัวตนขึ้นมา มึงเป็นไผมาบอกกู <laughs> คำว่าสมมุติตัวนี้เป็นบักไงแบบตัวเด้เพิ่นว่าไปยึดตัวอื่นมันขึ้นก่อนน่ะนะเพิ่นเอิ้นว่ามานะทิฏฐินั่นล่ะควบอวดตัวมานะ บ่แม่นมันนี่บ้านเฮาว่ามานะว่ามันเพี้ยนนี่เนาะ
มันเพียร
นั่นล่ะ ภาษาบาลีมันเอามาใส่กับบ้านเฮานี่จะกลับกันจักหน่อยเด้บางอย่างมันก็ใส่แบบ ไปบางที่
ไปนำกันละ
เออก็ ล้อมๆไปบางที่ก็ใส่ได้แนวกันเหมือนคือเขาละบ้านเฮา <laughs> เออ ก็ดีคือกันน่ะก็ค่อยเฮ็ดไปเฮาก็ค่อยๆแยกแยะภาษาหลักภาษาเอานำเพราะว่าหลักภาษานี่เฮาสิไปยึดมันทั้งหมดเลยก็บ่ได้ เฮาก็ไว้ถ้าเพื่อเป็นปุ๋ย เพิ่นว่าการฟัง การฟังเรื่องสมมุติเรื่องพวกหมู่นี่เฮ็ดให้มันเป็นปุ๋ยเฮ็ดสร้างศรัทธามันเกิดสร้างวิริยะมันมี ตั้งเอาสัจจะมาตั้งไว้มีสติมาจับไว้ ยามมันไปไกลแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเอาสติน่ะไปดึงกลับขึ้นมามันจังสิมีสัพพชัญญะรู้รอบเป็นตา จังไดล่ะตาแหบ่ ตาแหซั่นตัวตารอบทิศไหม ตารอบทิศ
มา
เฮ็ดเขาคักๆน่ะมันเป็นธรรมวิจยะตัวธรรมวิจยะมันจังสิสอดส่องในธรรม เบิ่งเข้าใจเบิ่งอีหยังก็เบิ่งอารมณ์เฮานั่นล่ะ ส่วนใหญ่คนเฮาก็ไปติดเรื่องนี่ล่ะติดเรื่องอารมณ์นี่ล่ะ โลกของอารมณ์โลกของเวทนานี่ล่ะมันสิบอกทุกข์สุขเนี่ย มันติดโลกสมมุตินี่เฮาคันเบิ่งบ่ตัวนี้บ่เป็นพิจารณาบ่เป็นเพราะปัญญาบ่ออกเด้ เอาสติมาจับไว้ตรงกลางเอาศรัทธามาใส่กับปัญญามาหาบคู่กันเอาสติน่ะนะมาหาบไว้หาบให้มันเกิงกัน เว้าฟังอีหยังก็อย่าฟังให้มันเลื่อยไปนะ เพิ่นว่าหูฟังแจ้ง อีหยังอะ หูฟังแจ้งทางใจให้คิดหำนั่นน่ะคันมันยำเรียกแล้วบ่ค่าเขียวจังคอยกลืนหลานเอ้ยนั่นคำพญาญาสอนหลาน มันแม่นคมเพิ่นนี่เนาะ
ของคน
หูตาฟังแจ้งเพิ่นว่าตานี่ก็เสียบ่ได้เด้ แม่นบ่ตาที่ไปเบิ่งแล้วว่าเนาะมันนั่นมันแม่นแล้วเพราะว่า
จงอย่าเชื่อในสิ่งที่เราเห็น
เออนั่นน่ะค่อยเฮ็ดค่อยฟังหูไว้หูนั่นล่ะเพิ่นเว้าไว้หลายอย่างอยู่เด้บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเว้าไว้คำหนึ่งคำเดียวค่อยๆเป็นค่อยไป ค่อยฝึกหัดพัฒนาเอาเฮ็ดคันเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาเข้าใจแล้วมันสิเบา คืออย่างเฮามาเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดการให้ทานนี่ล่ะการให้ทานคือการเสียสละบ่เปรียบผู้อื่น บ่แม่นทานเพื่อให้คนย่องน่ะนะ มันก็เป็นปุ๋ยตัวนึงอยู่ล่ะมันใกล้ๆกันนั่นล่ะ คันมีผู้ย่องก็ดีอยู่แต่ว่าบ่หลงน่ะนะ บ่แม่นว่าบ่ดีเด้คนย่องนี่ดีอยู่ดีแต่ว่าเฮาจะไปหลงแน่
คนก็ย่องกันไป
บางทีย่องไปย่องมามันก็หยังคือกันเด้
ย่องเอาประโยชน์จากของก็มี
เออบางทีก็เออนั่นล่ะ คืออย่างนี้ล่ะขึ้นรถขึ้นรถไปพ้อกันน่ะข้อยว่าสิไปหาเจ้าอยู่ไหนเห็นหน้าปุ๊บเดี๋ยวตัวปั๊บโลดแหม
ย่องเอาประโยชน์จากของ
เออตัวโดยอัตโนมัติน่ะนะข้อยว่าสิมาหาเจ้าอยู่น่ะนะ จริงๆแล้วบ่แม่นบ่เคยขึ้นจักเที่ยดอกแต่ว่า พ้อคันภาษาบ้านเฮาว่าตัวพอได้นี่นะพอได้กินฮ้อนนำพอได้เคี้ยวหมากนำน่ะนะสมัยผู้เฒ่าเก่าตะกี้แหม มันแม่นความเพิ่นนี่เนาะ
แม่นบ่
เออค่อยเป็นค่อยไปเฮาก็เบิ่งพิจารณาเอา
อันว่ายังแม่นเนาะ
เอาก็โมทนาบุญเนาะ เฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยพอได้ขอคิดกัน <laughs> เอารับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป